คนแบบว่าบางคนที่คิดอะไม่เหมือนกันอะพี่เนาะคนข้างนอกไม่คิดว่าอุ้ยอยู่ในสลัมมันก็ต้องแบบว่าเล่นนู่นเล่นนี่ต้องมั่วต้องนู่น
ต้องเล่นต้องติดยา
บางคนเขาก็จนเขาก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อได้เงินแล้วก็ไปทำความสวยอะ
อืมเราอยู่กับน้องเบล
ค่ะเป้
กับน้องปูเป้นะครับน้องเบลกับปูเป้อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
อ่าสามสิบสี่ค่ะ
สามสิบสี่โอ้หน้าเด็กมากเหมือนสิบแปดเลยจริงเปล่า
<laughs> จริงเหรอพี่
จริง
อันนี้ยี่สิบห้านะคะ
ยี่สิบห้าเรียนอยู่ไหมครับหรือว่า
เรียนจบแล้วค่ะ
อ๋อเรียนจบแล้วนะครับน้องเบลกับปูเป้นี่เกิดและโตในชุมชนคลองเตยเลยไหม
ใช่ค่ะของหนูอยู่ตั้งแต่คลองเตยเลยตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เล็กเลยแล้ว
หนูก็ตั้งแต่เด็กเลย
โอเคพูดตามนิดนึงนะครับแล้วก็พี่ถามนิดนึงในเรา identify ตัวเองเป็นสาวสองเป็นกระเทย
ใช่ค่ะ
ใช่
เฉาะเฉาะหรือยังเอ่ย
ยังค่ะยังไม่
ยัง
ยังแล้วแล้วในอนาคต
เป็น
plan อยากอยากที่จะเฉาะไหม
อนาคตอยากสอบม
อยาก
คือเราก็อยากเป็นผู้หญิงเต็มตัว
าก เต็มตัวเลยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราติดเรื่องของงบประมาณเฉยๆ
อ่าใช่
แต่ว่าใครอยากเป็นสปอนเซอร์น้อง <laughs> พูดเล่น
ยินดีค่ะยินดีนะคะ
ครับคราวนี้
มาเลยค่ะ
ยินดีค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นคนชุมชนคลองเตยเนี่ยแล้วเป็นสาวสองด้วยเรารู้สึกว่าคนในชุมชนความเป็นคนในชุมชนคลองเตยเนี่ยแตกต่างจากสาวสองที่อยู่นอกชุมชนไหมครับ
ก็ไม่นะพี่เพราะว่าบางครั้งมันอยู่ที่ตัวคนมากกว่าอยู่ที่แต่ละบุคคลที่เขาจะความคิดของแต่ละบุคคลไม่ค่อยเหมือนกัน
อ่าครับคราวนี้
มันเหมือนคนแต่คนบางคน
มันก็แตกต่างก็คือว่าที่นี่มันก็เหมือนว่าอยู่แบบมีเพื่อนออกมาก็เจอเพื่อนแล้วก็มีแบบหางานทำในท่าเรือง่ายอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อก็คือสังคมเนี่ยยังมีความเป็นเขาเรียกว่าชุมชน
ใช่มีกันเองมากกว่าข้างนอก
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ข้างนอกมากกว่า
ต่างยังไง หมายถึงข้างนอกข้างนอกเวลาที่เราไปหรือว่าข้างในชุมชน
อ่าใช่ใช่การเป็นอยู่ความรู้สึกที่เราอยู่ในนี้เมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่เราอยู่ข้างนอกอะครับ
การมันอยู่ น่าจะชุมชนน่าจะดีฝ่าหากินดีฝ่าอะไรดีฝ่า
หากินดีกว่าด้วยคือมีคนจับจ่ายใช้สอย
อ่า
ครับมีคนเยอะอันนี้
มีคนเยอะใช่
แฟนพี่เล็กนะครับเป็นซอเป็นซอเจ้าของร้าน
คือมันก็แตกต่างในเรื่องการด้านการสังคมจ้ะ
แตกต่างยังไงครับพี่
คือแบบ
ในความรู้สึกเราโอกาสทาง
คือ คือเรา
ทางการเงินหรือโอกาสทางอาชีพ
คือการเงิน คือการเงินและการอาชีพของข้างนอกเขาแบบคือเขาแบบบางคนเขาก็จะมีเงินเขาก็จะดูดีหน่อยแต่ของเราต้องเก็บเงินแล้วหาทางทำเอาจ้ะ
ครับคือจากประสบการณ์พี่แปลว่าคนชุมชนเนี่ยคือมันต้องดิ้นรนกว่าเพราะว่า
ใช่คือดิ้นรนด้วยตัวเองถ้าใครอยากสวยก็ต้องไปหางานหาเงินทำเก็บแล้วถึงจะได้ความสวย
อืมคือ
คือไม่เหมือนคนข้างนอกคือบางคนเขามีอยู่แล้วเขาก็จะไปทำเสริมตอนไหนก็ได้ทำให้สวยกว่าเดิมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อืมอันนี้เราพูดถึงการในฐานะที่เราเป็นเพศที่สามเนี่ย
ใช่
คือเราก็รักสวยรักงามใช่ไหมแต่โอกาส
ใช่เราก็รักแต่เราก็ต้องเก็บเงินถ้าเราอยากทำ
อ่าคือโอกาสที่เราจะหางานดีๆ หรือว่าหารายได้เนี่ยมันยากกว่าคนข้างนอกใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่จ้ะ
ครับคราวนี้คราวนี้คนข้างนอกเนี่ย บางคนเนาะเราพูดว่าบางคนมีอคติแล้วชอบมองชุมชนคลองเตยเนี่ยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ขอ่งยาเสพติดก็ด
ใช ใช่
ี อ่าอาชญากรรมก็ดีการค้าประเวณีก็ดีอันเนี้ยหนูมอง มีทัศนะยังไงเกี่ยวกับคนที่มองเรามองเข้ามาในชุมชนแบบนี้
หนูว่ามันไม่เกี่ยวนะคะคนข้างนอกหรือคนข้างในในชุมชนอ่ะมันมีการแบบว่าคนเราคิดไม่เหมือนกันหนูอะเป็นเด็กในชุมชนจริงแต่หนูก็เรียนหนูก็ศึกษาหนูก็รู้
ครับ
ใช่บางคนก็เติบโตที่
ศึกษาเรื่องต่างๆเติบโตในทางที่ดีทำงานที่
จบมาจาก
อ่า
ดี
ดีๆก็มี
บางคนก็คิดว่าอุ๊ยในสลัมอะได้แต่อยู่ในสลัมไม่ได้นู่นทำนี่ไอ้คิดอยู่แค่เนี้ยแหละก็คือแบบคนเราอะคิดอะได้แต่คิดแต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าจุดด้อยของของเราอะในเนี้ยมันมีเยอะมันมีคนที่พัฒนาเยอะมีคนที่แบบว่า
ครับ ครับ
ดีกว่าข้างนอกก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างเราเคยได้ยินไฮโซติดยาก็มี
ใช
ใช
ฉะนั้นในทัศ
่
่
นะของหนูมันไม่เกี่ยวว่าเราจะเป็นคนในชุมชนว่า
ใช่
ความเสี่ยงเนี่ยอย่างที่พี่บอกคนภายนอกมองเนี่ยเรารู้สึกว่ายาเสพติด หรือว่าสิ่งอบายมุขเนี่ยเราถือว่าเราตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงไหมคือสิ่งพวกนั้นมันจับต้องง่ายไหมในฐานะที่เราอยู่ในชุมชนคลองเตย
ในกลุ่มเสี่ยงมันก็มีแหละค่ะถามว่าเราทุกคนอะก็ถ้าเราอยู่ในในในสลัมอะคนก็มองว่าข้างนอกว่าเป็นสาวประเภทสองอะ
มันก็เนาะ มันบางครั้งมันอยู่ที่ใจเรามากกว่า
อุ๊ยบางคนแบบว่าบางคนที่คิดอะไม่เหมือนกันอะพี่เนาะคนข้างนอกไม่คิดว่าอุ๊ยอยู่ในสลัมมันก็ต้องแบบว่าเล่นนู่นเล่นนี่ต้องมั่วต้องนู่นต้อง
ต้องเล่นต้องติดยาอะไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยบางคนเราอะ
อย่างเงี้ยแต่บางคนมันอยู่ที่ใจมากกว่า
ใช่มันอยู่ที่ใจอย่างหนูนี่แบบว่าหนูไม่เอาไม่เอาเลยนะคะคือแบบว่า
ใช่อย่างตัวหนู หนูไม่ติดก็ไม่เห็น
ใช่
ไม่เอาเลย
เป็นอะไรเลย ใช
ใช่
่
แล้วเพื่อนๆหนูนี่ถ้าถ้าในชุมชนเนี่ยที่เราสัมผัสมาสิบคนนี่ที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งพวกนั้นเนี่ยมีมีสักกี่คน
มันก็เสี่ยงอะพี่เพราะว่ามัน
เออก็มีก็
มันอยู่ในกลุ่มแบบนี้ไง
แปลว่าครึ่งครึ่งหนึ่งได้ไหมได้เลยไหม
มันก็เลยดูแบบว่า
ครึ่งหนึ่งก็ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครึ่งหนึ่งได้แต่เขาก็เราก็บอกพยายามดึงเพื่อนมาเอ้ยมันก็ไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ครึ่งหนึ่งได้เลยอ๋อครับ ครับ
มันอยู่ที่คนมองอะพี่แต่ว่าถ้าลองให้เขามาอยู่จริงๆสัมผัสจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด
พยายามไปดึงเพื่อนมาบ้าง
อ่าไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแล้ว
นะ ใช่อะ
สภาพความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา อยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงที่จะเจอสิ่งพวกนั้นในสังคมมากกว่าชุมชนภายนอกไหมในในทัศนะของเรา
มันก็เสี่ยงมากกว่าอยู่แล้วพี่เพราะว่าปกติแต่ก่อนนี้มันยิ่งกว่านี้ไงแต่สมัยนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อน
อ่า ครับครับ
มันดีมากกว่า
อ่า
เพราะ
ก่อนก่อนทักษิณไหม เหมือนพี่เคยได้ยินว่าก่อนก่อนการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ก่อน ก่อน ก่อนนั้นเยอะเลย
มันจะมันจะหนักอ๋อก่อนนั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
แต่ว่าถ้ามายุคเนี้ยสมัยนี้แล้วมันก็ไม่แทบจะมองไม่มีแล้วอะพี่มันคนก็ทำมาหากินกันแล้วเด็กก็หารุ่นหลังก็แบบหันมาเล่นกีฬากัน
อ่า ครับครับแล้วหนูขายดีไหมทุกวันนี้
ก็ ขายดีนะ
ขายดี
ก็ ก็วันหนึ่งก็พัน
เหมือนมันเหมือนมัน มันอยู่ข้างนอกคนข้างนอกเขาจะไม่รู้หรอกว่าอะไรก็คลองเตยไม่ดีนู่นนี่นั่นไม่ดีแต่เราต้องมาอยู่เราถึงจะรู้ว่าดีหรือไม่ดี
อ่าอ่า ต้องมาอยู่
แต่
อ่า
แต่ว่าถามว่ามันมันก็ดีนะไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะ
ครับ
เป็นจริงไหมที่เขาถาม
แล้วในความรู้สึกเราอ่ะ
ก็นี่ไงก็มันก็คือว่าถ้า
มันเยอะอย่างนั้นไหม
ไม่เยอะไงก็บอกว่าถ้าเรามาอยู่เราจะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่ที่ที่หนูมาอยู่เนี่ยคือมันไม่ใช่ไง
อ่าครับ
มันไม่ใช่ไงว่าเออยาเยอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคือมันเปลี่ยนไป
ครับ แล้ว ถ้าให้พี่เลือกระหว่างอยู่ข้างนอกกับอยู่ข้างในเนี่ย พี่พี่เคยคิดอยากจะ กับแฟนเนี่ยไปอยู่ข้างนอกไหมไปเปิดร้านค้าข้างนอกไหม ถ้าเทียบถ้าเทียบกับอยู่ตรงนี้
ไม่ ถ้าตอนเนี้ยนะคิดว่าอยู่อยู่อยู่นี่ยังจะดีกว่า
อยู่ตรงนี้ happy กว่า
ใช่
ครับ
เหมือนเขาดูถูก ในภายชุมชนของเรา ในชุมชนของเราก็มีคนส่วนดีก็มีคน ส่วนไม่ดีก็มีที่แยกแยะกันแต่เขามองไม่เห็น
คือเขาเหมารวมใช่ไหมครับพี่
ใช่คือเขาเหมารวมหมดเลยว่าชุมชนนี้พอขึ้นชื่อเวลาไปไหนเขาก็จะไม่มารับมาส่งอะไรประมาณนี้จ้ะเวลาเข้ามาในนี้เขาก็กลัวเรื่องคือปล้นแล้วก็เรื่องยาเรื่องแบบ
อืมอืมอืม เรื่องยา ครับ ครับ
คือเชิดเงินแล้ววิ่งหนีอะไรประมาณเนี้ยจ้ะ
ครับ และประสบการณ์พี่อ่ะพี่คิดว่า มันมันมีมากกว่าชุมชนข้างนอกจริงไหม
ชุมชนอื่นมันก็มีเกือบทุกชุมชนทุกชุมชนแต่เขาคือเหมือนแบบชุมชนแถวนี้คือเป็นแหล่งที่แบบ
อืม ถูกเหมาไปแล้ว
เหมารวมคือใครๆเขาก็ขึ้นชื่อว่าถ้าเข้ามาอันนี้อันตรายไม่อยากมารับมาส่งช่วง
มันเป็นจริงอย่างที่เขาคิดไหม
ก็คือถ้าถามว่าความเป็นจริงไหม
อยากให้พูดตรงๆเลยครับ
เป็นจริงค่ะ
เป็นจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แปลว่าหนูรู้สึก ในความรู้สึกหนูอะเราอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงที่จะไปสัมผัสสิ่งพวกนี้มากกว่าชุมชนภายนอก แล้วแล้วเราทำยังไงไม่ให้ตัวเราเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ สิ่งพวกนี้ ที่ถามตรงๆได้ไหม หรือหนูมีปัญหาพวกนี้อยู่
อ๋อ ไม่ ไม่ มี เพราะว่าหนูไม่
อ่าครับ ไม่ยุ่ง
ใช่ค่ะ การที่เกิดปัญหากับสิ่งยาเสพติดพวกเนี้ยค่ะ ซึ่งชุมชนในคลองเตยเราอาจจะมีมาก
ครับ
แล้วก็ส่วน อย่างเด็กวัยรุ่น อย่างงี้ อย่างกับผู้ใหญ่ อย่างงี้ ซึ่งเป็นการมั่วสุมกัน อาจจะเริ่มเป็นปกติ คนเราอาจจะมองเป็นปกติ หรือมองไม่ปกติก็ได้
ครับ
เพราะว่า เราก็ พวกเราก็ไม่ควรที่จะยุ่งกับมัน
ครับ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ อ มันไม่ดี
ครับแล้วเราคิดยังไงกับ ตอนนี้ เรา มีความเห็นยังไงกับ ประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำของสังคมอย่างพี่เองเนี่ยพี่เดินรอบกรุงเทพเนี่ยพี่รู้สึกว่าบางทีเราเห็นตึกสวยๆหรูๆเนาะ แล้วเราเห็นในขณะเดียวกันเนี่ยบ้านถ้าพี่พูดตรงๆบ้านในชุมชนเนี่ยเรารู้สึกทำไมมันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างจากข้างนอก
เออทำไมเราเรามีทัศนะยังไงเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำตรงนี้
หนูว่าความแตกต่างนะคะคนเราอ่ะก็ถ้ามีครอบครัวก็อยู่บ้านเล็กๆหลังๆเล็กๆเนี้ยมีครอบครัวก็มีความสุขแล้วถึงคนจะมีบ้านใหญ่คุณคุณอาจจะไม่มีความสุขก็ได้คุณก็
อืม อืม เพราะฉะนั้นหนูมองเรื่องความสุขเป็นหลัก
คนมันเหมือนกัน ความสุขเป็นหลักดีกว่า
ใช่
ครับ
มีเงินเยอะแต่ความสุขซื้อไม่ได้นะ
ถึงจะมีครอบครัว ใช่
โอ้ความคิดแบบเจ๋งมากเลยครับแล้ว
พี่
หนูคิดว่าโอกาสของหนูเนี่ยในฐานะที่ เป็นคนในชุมชนเนี่ยต่างจากคนข้างนอกไหมโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานการศึกษาหรือว่าการที่เราเป็นเพศที่สามเนี่ยเราเรารักสวยรักงามใช่ไหมเรามีโอกาสหาเงินเพื่อที่จะเหมือนกับถ้าพูดพูดตามตรงคือไปทำสวยความงามตามตามแบบฉบับสาวสองเนี่ยเราคิดว่าเราเราเราเข้าถึงโอกาสได้น้อยกว่าคนภายนอกไหมครับ
ก็ไม่นะพี่บางคนหนูเห็นเติบโตจากคลองเตยแบบว่าที่ดังๆออกไปจากคลองเตยข้างนอกก็มีเป็นเศรษฐีแบบว่าเป็นพันล้านก็มี
เป็นพันล้านก็มี
ใช่
ใช่ไหมครับอืม
มันเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คนมากกว่า มันอยู่ที่ตัวของคนและค่าของคนมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกันว่าเราจะแบ่งแยกว่าข้างนอกดีหรือว่าข้างใน
ครับ ข้างนอกมองคิดยังไงกับความคิดนี้
รู้สึกก็บางทีก็น้อยใจบางทีก็ไม่โอเคพี่
ครับ
ว่าทำไมต้องมองอะไรเงี้ยเราก็คนเหมือนกันได้อยู่แค่ในชุมชนแค่นี้เอง
แล้วหนูคิดว่าจริงไหม ว่าว่าเรามีโอกาสน้อยกว่าน้อยกว่าคนข้างนอก
จริงค่ะ
จริง
จริงเพราะว่าอย่างเวลาถ้าไปไหนเงี้ยเรายื่นยื่นแบบเอกสารหรือว่าเราให้ดูบัตรประชาชนเงี้ยเขาก็ไม่อยากรับเอาง่ายๆพี่เปรียบกับเรื่องแบบเวลาเราเรียกแท็กซี่กลับบ้านเงี้ยเราไปไหนเงี้ยเขายังไม่อยากเข้ามาเลย
อ๋อถ้าเราบอกว่าเรา ให้มาส่งที่ล็อกสี่ห้าหกใช่ไหมครับ
บอกมาคลองเตยเขาไม่มา
อ๋อ
เขาบอกไม่ไปอย่างเดียวเขาปฏิเสธเลย
ครับครับ
ไม่ว่าจะไปที่ไหนยากพี่เรียกรถกลับบ้านยาก
ครับ ครับน้องตุลมีแฟนด้วยสวยมากแต่น้องไม่อยากออกกล้อง <laughs> คบกันมานานยัง
สี่จะห้าปีแล้ว
โอ้สี่จะห้าปีก็ถือว่านานมากนะ
ใช่
แล้ว
แล้วมีลูกชายด้วย
มีลูกชายด้วย
เนี่ยคนนั้นลูกชาย
อ๋อ โอเค
เลี้ยงอยู่
มันเป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริง
ครับแปลว่าเมืองไทยเนี่ยมีความเหลื่อมล้ำ ในทัศนะของพี่คือความเหลื่อมล้ำสูง
มันใช่ใช่มันมีแต่ว่าเรากินอยู่ของเขากับการกินอยู่ของชุมชนนี่มันไม่เหมือนกัน
ครับ
ของเขาที่บ้านใครบ้านมัน
ครับ
แต่ที่นี่เดินกัน
เดินกันทั้งคืน
จริง
ครับ
แล้วเราก็ชินกับชีวิตที่เราอยู่ที่นี่มา
ครับ
ไม่ชินกับที่เราออกไปอยู่ภายนอกข้างนอก
อืม
มันก็เลยเป็นการถ้าเขามองว่าเป็นแบบนี้มันเป็นเรื่องจริง
ครับ
อย่างเช่นถ้าออกไปข้างนอกเราก็จะรู้
ครับ
เราก็จะต้องใช้ชีวิตแบบที่เราจะไปบ้านนั้นบ้านนี้ไม่ได้แล้วนะ
ขออนุญาตนะครับแล้วแล้วพี่เกิดและโตที่นี่เลยป่ะครับ
ต้องค่ะ
อ๋อแล้วพี่คิดคิดว่าคนในเนี้ยมีโอกาส เข้าถึงทรัพยากรเข้าถึงโอกาสที่จะทำมาหากิน เหมือนคนภายนอกไหมหรือมีโอกาสน้อยกว่าโดยเฉลี่ย
มีโอกาสน่าจะน้อยกว่า
น้อยกว่า
เพราะส่วนมากคนอยู่ในชุมชนก็จะประมาณเนี้ยอยู่หากินในท่าในอะไรอยู่ประมาณนี้
ก็คือเป็นลักษณะหาเช้ากินค่ำครับแล้วผมถาม
โอกาสที่จะไปผ่อนบ้านผ่อนอะไร
มันยาก
คือ คือถ้าสวยจริงเขาก็ทำงานพวกนางโชว์อย่างเงี้ย
อืม
รายได้เขาก็จะเยอะแล้วเขาก็จะมีเงินมากกว่าถ้ากระเทยแบบคนที่ไม่ค่อยมีตังค์เขาก็ทำงานเป็นรายวัน หาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ยเขาก็เก็บเอาถ้าคนรู้จักเก็บอย่างเงี้ย
ครับแล้วถามตรงๆว่า สาวสองในชุมชนคลองเตยเราเนี่ยเข้าไปเกี่ยวพันกับ การค้าประเวณีกับยาเสพติดเยอะไหมพี่ในตามสัดส่วนแล้วนะในในเท่าที่พี่เคยเห็นมา
คือมันก็ คือเขาก็เลือกอาชีพเขาไม่ได้อะ
อืม
ถ้าคนเขาไม่มีจริงเขาก็ต้องยอมทำในสิ่งที่เขาเพื่อแลกกับเงินแล้วอยู่รอดของเขาไปวันๆเพราะบางกระเทยบางคนหรือบางคนเขาก็จนเขาก็ต้อง ทำทุกวิถีทางเพื่อได้เงินแล้วก็ไปทำความสวยอะ
อืมแปลว่าเพื่อนเพื่อนพี่สิบคนอย่างเงี้ย
คือมันก็มี
มีเข้าข่ายอย่างเงี้ยกี่คนพี่
มีคนที่ มันก็มีอยู่แต่คือ เราก็บอกไม่ได้ว่าเยอะหรือน้อยแต่คือมันก็มีอยู่ เป็นบางส่วน
ครับหนูคิดว่าการที่เราเป็นคนชุมชนคลองเตยเนี่ยเราเข้าไปหาโอกาสและความฝันพวกนั้นยากยากกว่าคนข้างนอกไหม
ก็วันนี้ขอบคุณที่มากนะครับ
ไม่ยากค่ะ เพราะว่าอยู่ที่ตัวเองจะทำ
อืม
ถ้าตัวเองทำความ ทำและมุ่งมั่นก็จะเกิดประสบความสำเร็จ
อืมพี่เป็นคนชอบทัศนคติหนูมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เราวางแผนชีวิตตัวเองยังไงครับมีความฝัน
ก็ความ
ยังไงไหม
ความฝันของหนูเหรอก็คิดว่าจะทำงานก็เก็บตังค์สร้างอนาคตถึงว่าเราก็อยู่ในสลัมเงี้ยเราก็พัฒนาอาจจะไปอยู่ข้างนอกบ้างอะไรเงี้ยอ่ะหนูอาจจะไปอยู่ต่างจังหวัดในยามที่เราแก่เราซื้อที่ดินของของตัวเองพัฒนา
คนเราพัฒนาได้พี่
ครับ
เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยคือแบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเราไม่ได้หยุดฝันใฝ่ฝันของเราไป
ไม่คิดว่าย่ำอยู่กับที่อ่ะ
ใช่
อืม
เรามีใฝ่ฝันของเราไปเรื่อย
เราเราคิดว่าเราอยากออกจากชุมชนไหมหรือว่าเรา happy กับกับสภาพแวดล้อมในในชุมชน
มันก็ต้องมีนะพี่
อืม มันก็ต้องมีแบบว่าสามารถอยู่ในนี้ก็ happy เป็นส่วนหนึ่ง
<laughs>
อ่า
แต่เราก็แบบว่าอยากพัฒนาแบบว่าหนึ่งเราอยากไปเรียนรู้ถึงเด็กแบบ
มันก็ต้องมีบ้าง
คนบ้านนอกว่าเอ้ยเขามีความสุขแบบนี้เขาอยู่บ้านนอกเขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเออมีที่มีไร่มีนาแล้วเขาไปแบบตื่นเช้ามามีอากาศที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แปลว่าหนูมองชีวิตในบ้านนอกที่สงบสุข
ใช่
มากกว่าจะไปอยู่แบบในย่านที่
อย่างที่หรูหรา
หรูๆคอนโดม่องมองภาพนั้นมากกว่าใช่ไหมครับแปลว่าในชุมชนเนี่ยก็มีความมีเพื่อนมีความอบอุ่น
หรูหราใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ตอบโจทย์ชีวิตหนูได้